สวัสดีจ้าพี่น้องบ่มองนี่จะได้คือมีหน้าเพิ่นเฮ็ดน้ำปังบ่ มีเขาเต็มเลยว่ะ โอ้โอ้โอ้พี่น้องโอ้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 ย โอ้ย โอ้ยของทาง เอ๊ะ พี่น้องอย่าว่าแล้วขอยย่าน ผมเคยขี่ซาเล้งแล้วขอยย่าน คือหนทาง โอ้พี่น้อง ถามว่าป้าว่าให้ว่าให้เอาหญ้าหมองบ่เอาไม้หมองนั้นเพิ่นก็บ่เอาดิ พี่น้องมื้อนี้พาข่อยไปตัดไม้มื้อน่ะอ้ายนี่พูดพูดมองพี่น้องมองข่อยไปพูดกับผู้พูดมองพูด โอ้ย อีว่าหันว่าไม้มันพ่อเอาแล้วเพิ่นว่าบ่เอาพ่อใหญ่ข่อยเพิ่นบอกว่าบ่เอา ซาเล้งนะคะ ซาเล้งกับพี่น้อง โอ้ บ่ได้เอาของว่าอย่าว่าเงียนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิไปเบิ่งน้อง ว่าน้องสิงอยู่ใดดอก โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ย บัดนี้ทั้งนี้ใกล้จะว่าเพิ่นมา นั่งใกล้ๆว่ามีแต่ต้นงามๆบ่เอา เดี๋ยวพาพี่น้องซาเล้งซาเล้งซาเล้ง โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย ค่อยๆแน่ค่ะคุณตาโอ้โอ้โอ้ยขอย่าน โอ้นี่ต้นไม้คนตัด เนาะ โอ้ กับตา นี่ก็ว่ามันมีตัวแกนี่มีตีนี่พี่น้องฮอดแล้วบ่นี่เด้อจ้านี่ อืมมันมี มันมันบ่ใครแก่ บ่คือต้นนั้นแก่ดิ เป็นไม้กระดาษกับไม้ตัวใดล่ะสิทน ไปทางไหนคุณตา โอ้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 ยโอ้ย โอ้ย ก็ก็ก็นี่ฮอดพี่น้องเพิ่นบ่ตัด
นี่มันไม่กระดาษหรอก
นะ
เวน
อันนี้ไม้หยังไม้ยูคาบ่ อืมเราไม้ยูคาไม้กระดาษ บ่มีบ่ได้ตัดพี่น้อง มันบ่เอาโอ้ไถนาก็ตัวนี้ ไปมาไถหุ่นหน้าให้เพิ่น อ๋อมาเฮ็ดนา ต่อสิไปเอาพุ่นพี่น้องมอง มองไปไกล มีสวนยาง สวนยางพาลูก พูนต้นยางงามบ่พี่น้องพาพี่น้องขี่รถชมวิวฮะ โอ้ดอกยางสวยงามมาก มากเป็นดอก พาพี่น้องขี่รถชมวิว จะมาตัดไม้ยังไม่ถึงที่ตัดจ้า ไปถึงแต่บางหันเมื่อกี้แต่ว่า มันบ่เป็นตาตัดพี่น้องมันอ่อน ก็เลยโอ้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  เพิ่นเลยพามาหม่องใหม่ เดี๋ยวไปตัดบนใหม่ โอ้เป็ดเต็มอยู่ เป็ดมันลงน้ำเต็มเต็มอยู่เลย โอ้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  โอ้ย หมองนี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดห้องน้ำมีงัวมีหยังไว้ โอ้ย โอ้ยงัวเต็มอยู่ นอนเต็ม ไก่ไก่ ถึงแล้วจ้ะพี่น้อง จะตัดไม้มานี่เลยจ้ะ อืม เบิ่งจะเอาเสาไหนเนาะเป็น โอ้ย เด้บนนี้เอาบ่ตา โอ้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 เบรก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 โอ้ย หัวใจข่อยสิขาด พี่น้อง มาถึงก็ตัดไม้แล้วให้ตาแกตัดไม้แล้วจ้าจะเอาไปทำ ตรงที่ขายของด้วยจ้ะ มองที่ย่ายขายของนี่แหละจะเอาไปเห็ด หุ่ม อืมมันฟัน จักมีดเพิ่นเขาหุ่มบ่เขาเลย <laughs> ตาคนฟันเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยข่อยสิอยากหัว อืม หาต้นซื้อๆมันเพิ่นว่า มันก็ต้องทอนเอาอีกดิพี่น้องเป็นสองท่อน ฟันไปกับบ่ได้อันนี้ดอกนี้บ่ทันได้เฮ็ดดอก มีเวลาเฮ็ดอีกติ ยังมันจะหล่มอยู่ <laughs> มีดเข่าบ่ตา <laughs> ต้องใส่มีดด้วยบ่เข่า <laughs> เอาเอาหล่มมาหล่มใส่หัวข่อยแล้ว <laughs> มึงตัดหล่มใส่ข่อยเด้อบัดทีนี้ อืม เอ้ยลุงแล้ว อืม แม่ก็งามอยู่ได้พี่น้องนี่อุ้ยตัวงามๆ ทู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 ล้มแล้ว ลำมันงาม ลำงามๆอยู่จ้า เอาออกมาทางนี้จิล่ะ อืม เอาเอาดันเอาเอาหนึ่งสองสาม เอาอืมโอ้ลงแล้ว ลงแล้วหนึ่งต้น กระแทะกระแทะปลายเลยเอาไปทำเป็นพื้นก็ได้เด้อตา เก็บใส่รถไปเลย อืม สิใบออกแล้วพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาเอาอยู่ค่ะ อืม อืม อืมไปต้นหนึ่ง อืมต้นจ้า